การที่เราจะไปนรก การที่เราจะไปสวรรค์นั้น ร่างกายไม่มีแล้ว จะไปอย่างไรหรือ ก็มีเพียงใจดวงเดียวเท่านั้น ที่จะพาเราไป แต่หลายคน เมื่อสิ้นภพจบชาติแล้ว ยังคิดว่าตัวเองมีร่างกายติดไปด้วย แต่จริงๆแล้ว มันไม่เป็นอย่างนั้น มีเพียงดวงจิตวิญญาณดวงเดียว ใจดวงเดียว จะไปนรก ก็ใจดวงนี้แหละ จะไปสวรรค์ ก็ใจดวงนี้เหมือนกัน ก็เลยบอกว่า จิตดวงสุดท้าย จิตก่อนจะสิ้นใจ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก คือ สมมติว่าเราจะขาดใจตายในตอนนั้น หากใจเรานึกถึงสิ่งแต่บาป บาปที่เคยกระทำ อะไรต่างๆนานา รบราฆ่าฟัน รังแกผู้อื่น ฉกชิงวิ่งราว ขโมยของเขา ใจดวงนั้นก็จะยึดเอาบาปตัวนี้ พาไปเกิด เกิดเป็นเปรตบ้าง เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นอสุรกาย แม้กระทั่งสามารถลงไปตกนรกได้ แต่หากว่าใจดวงนี้แล้ว นึกถึงแต่บุญ นึกถึงแต่คุณงามความดี ในสิ่งที่เคยกระทำตอนเป็นมนุษย์นั้น ใจย่อมยึดติดกับความดี ย่อมยึดติดกับบุญ พาเราไปเกิดในภพภูมิที่ดี อย่างเช่นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่อยู่ในฐานะดี เป็นผู้คนมั่งมี ร่างกายแข็งแรง ไม่ยากจน มีครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุข หากไปเกิดเป็นเทวดา ก็มีบุญ บุญเหนือกว่าใคร ฉันอาหารที่เป็นทิพย์ หรือไปเกิดเป็นพรหม ตามกำลังบุญของแต่ละคน แต่ก็มีคนถามว่า เคยมีคนว่า หากจิตนึกถึงแต่สิ่งดีๆ ก็จะสามารถหลุดพ้นจากภพชาตินั้นได้ อย่างเช่น ตอนนี้เราตกนรกอยู่ ถ้าเรานึกถึงสิ่งดีๆได้ เราจะหลุดพ้นจากนรกไหม ตอบได้ว่า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าสามารถที่จะนึกถึงสิ่งดีๆได้ ดวงวิญญาณดวงนั้น ย่อมไม่มีทางไปตกนรกตั้งแต่แรก เพราะใจนึกถึงสิ่งดีๆ แต่ตอนนี้อยู่ในเมืองนรกแล้ว จะนึกถึงสิ่งดีได้อย่างไร ความเจ็บปวดในนรก หาเทียบกับมนุษย์ไม่ได้ ตอนที่เป็นมนุษย์ แม้เดินเหยียบ ก้อนถ่านไฟเพียงเล็กน้อย ก็เจ็บปวดแสนทรมาน โดนน้ำร้อนลวกกระเด็นใส่เพียงเล็กน้อย ก็ต้องไปหาหยุกหายาหาหมอ แม้แต่แข้งขาหัก หรืออะไรต่างๆ ที่เกิดจากการกระทบกระทั่งทำให้ตัวเองได้เจ็บปวดนั้น ก็แสนจะทรมาน แต่ในเมืองนรกนั้น เปรียบไม่ได้เลย ความเจ็บในเมืองมนุษย์ ไม่ได้เสี้ยวเหมือนในเมืองมนรกเลย แล้วจะเอาดวงจิตดวงวิญญาณ ดวงจิตดวงใจที่ไหน ไปนึกถึงความดี ซึ่งมันไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นไปได้ จะนึกถึงความดี ไม่มีหรอก ถูกทรมาน ถูกจองจำ ถูกน้ำร้อนลวก ถูกเหล็กแหลมแทง ถูกหมาป่า เคี่ยวเป็นเหล็ก ถูกกากรงเล็บที่เป็นเหล็ก คอยบินขย้ำอยู่ตลอดเวลา จะเอาเวลาที่ไหนไปนึกถึงสิ่งดีๆ จะนึกแต่ความเจ็บปวด มีแต่เสียงร้องโหยหวนอันทรมานเท่านั้น แล้วที่ว่าถ้านึกถึงสิ่งดีๆได้ จะหลุดพ้นจากนรกตรงนั้นได้ไหม อุปมาอุปไมยเหมือน ถ้าเราเป็นไปได้ หรือจะนึกถึงสิ่งดีๆได้ในตอนนั้น มันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดพ้นจากนรก ก็จนกว่าเราจะหมดเวรหมดกรรมก็เหมือนเดิม อย่างเช่นตอนนี้เราเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์ทุกข์ยากลำบากมาก ทำยังไงทุกข์ยากลำบากไม่เหมือนคนอื่น จะกินข้าวก็ไม่มี ข้าวน้ำซ้ำปลาพอประทังชีวิต อิ่มบ้าง หิวบ้าง แต่ถ้ามนุษย์นั้นนึกถึงสิ่งดีๆล่ะ จะหลุดพ้นจากทุกข์ตรงนี้ไหม อันนี้ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ มนุษย์คนนั้นถ้านึกถึงสิ่งดีๆแล้ว ก็เพียงแค่นึก เพราะว่าร่างกายเขายังไม่พบไม่หยุดภพหยุดชาติ เขายังต้องเป็นมนุษย์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมในภพของมนุษย์ แม้ถ้าไปตกนรกแล้ว นึกถึงสิ่งดีๆได้ ก็ไม่สามารถที่จะตุติ หรือไปเกิดเป็นสิ่งต่างๆ ที่หลุดพ้นจากเมืองมนุษย์ได้ นั่นก็แสดงว่าเป็นไปไม่ได้ หนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่จะตกนรกถ้านึกถึงสิ่งดีๆตั้งแต่แรก สอง เป็นไปไม่ได้ที่จะนึกถึงสิ่งดีๆได้ เพราะในนรกนั้นไม่มีทางที่จะนึกถึงสิ่งดีๆได้ มีแต่ความเจ็บปวดคอยทรมาน และสาม แม้จะนึกถึงสิ่งดีๆได้ ก็ยังไม่หมดเวรหมดกรรมจากนรกเหมือนเดิม ใจผู้จะพาเราไป ใจผู้จะพาเราตกนรก ขึ้นสวรรค์ ก็ใจดวงนี้ดวงเดียว กระนั้นแล้ว การที่เราจะฝึก ฝึกจิตฝึกใจ ให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆ หนึ่ง ต้องมาจากการกระทำ เราเคยทำดี ถ้าเราทำดีมากๆ จิตใจย่อมคุ้นเคย คุ้นเคยกับความดี แม้จะตกทุกข์ลำบาก ใจก็ยังดี ยังนึกถึงแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้ากายนี้ ใจนี้ ทำชั่วอยู่ตลอดชีวิต ไม่มีทางที่จะนึกถึงสิ่งดีๆได้ นอกเสียจากนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นเลว เป็นความชั่ว เมื่อจะจบภพจบชาติในแต่ละชาติ นึกถึงสิ่งใดก็จะไปตามสิ่งนั้น อย่างพระอริยสงฆ์หลายๆรูป ท่านบอกไว้ว่า ใจหวงแหนสมบัติ หวงแหนไร่นา บ้าน เรือน แม้ตายไปตอนนั้น ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่กลับเกิดเป็นจิ้งจก เป็นคางคก เป็นกบ นกหนูปูปีก เฝ้าไร่เฝ้านา เฝ้าสมบัติตัวเองอยู่อย่างนั้น นี่ การที่จะไปเกิดเป็นสิ่งต่างๆ จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปเกิดเป็นอะไร จงฝึกใจตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้หลุดพ้นจากอบายภูมิทั้งหลาย เหมือนกับเราฝึกว่ายน้ำไว้ ฝึกไปตลอด ฝึกเรื่อยๆ หรือมีเวลาก็ฝึก แม้นเกิดพายุ แม้นตกเรือตกท่า ก็จะช่วยตัวเองได้ ลอยน้ำเป็นได้ แต่ถ้าจะไปฝึกตอนที่เรือล่ม ว่ายน้ำยังไม่เป็น จะไปฝึกเอาตอนนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ มีแต่ชีวิตจะจบสิ้นลงนั่นเอง จิตจะพาเราไปนรก จิตจะพาเราไปสวรรค์ คือจิตดวงนี้ หมดร่างกายแล้ว จิตดวงนี้แหละจะพาเราไปเกิด จงฝึกจิตให้ดี จะไปทางไหน ก็ให้ฝึกจิตฝึกใจเอา ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจ